สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วครับผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม Shaman King Funbari Chronicle อ่า พบกับอาซากุระโยโอเวอร์โซนเบียโกะนะอ่ะฮะ มาไปอัปเดตใหม่ฮะโอเพิ่งผ่านไป อ่า อ่าฮะ ก็ผมมีอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะ ก็สุ่มได้ประมาณห้าครั้ง เออตัวประมาณอ่า สามพัน นะ อ่าตัวนี้ตู้เติมอยู่แล้ว ตู้เติมผมอดผมชวดอีกแล้ว โอ้ย ไม่ไหวจะการันตีด้วย อ่าฮะ อันนี้ตู้สามพัน โอเค มีตั๋วห้าอันเหนือตั๋วสุ่มตู้ไหนอ่ะ อ่าฮะ ไม่ใช่ตู้นี้ อ๋อ นี่ไงตั๋วสุ่มห้าครั้ง โอเค ผมมาสุ่มฟรีล้างเกลือก่อนนะ อ่า นี่สุ่มหนึ่งครั้งใช่ไหม <laughs> มาถึงก็สุ่มไปนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง อะไร โอ้ย เกลือไป เอาได้ริวมา ริวเขียว อ่า แล้วก็มาสุ่มสิบครั้ง สิบครั้ง สาม ห้า สิบครั้งใช่ไหมทั้งหมด โอเค อ่ะมันมีโหลดอ่ะ เอาเฮ้ย มีโหลด เอาชมพูว่ะ เฮ้ย มีโหลด มีชมพูว่ะ สุ่มฟรีเนี่ย เฮ้ย มาสามคน สามดาวหรือเปล่า อ่า ประกายแสงเจิดจ้า โอ้โห สองตัว เอาเฮ้ย อ่า สองดาว เป็นใคร ไม่เอาการ์ดนะ เอาตัวละคร อ่า พ่อโย อ๋อ มาแล้ว การ์ดได้การ์ดตัวละครเว้ย เอา
正義のためにここにいる。
ใครเสียงไม่คุ้น
大天使ミカエルの
อ๋อ เมาโก้
存在する。
สามดาว
光の前に屈するがいい。
อ่า ได้ปั้นอีกแล้ว
懲罰の剣。
อ่า อ่า อือหือ เอาเว้ย มีรุ้นว่ะ เอาเว้ย มาโก้สีเขียว เอ็กรอเริ่มมาแล้วเว้ย เอาไป สีฟ้าโย อันสุดท้ายเป็นการ์ดหรือเปล่า เออ อ๋อ แอนนา อ๋อ การ์ด เอาทิ้งไป นี่ไปหลง เฮ้ย การ์ด การ์ดอย่างนี้การ์ด อ๋อ ได้ใช้กับใครบ้างเอ่ย การ์ดใหม่ <laughs> อ่าฮะนิวการ์ดสามดาว โอเคไปตอบเฮ้ยดวงดีว่ะ โอ้ย เอามามาดวงนี้มั่ง สุ่มการ์ดก่อนห้าครั้ง เออ ซัดนี่คือคือหนึ่งใช่ไหม เออผมได้กด skip ไปเลย โอเคอีกที สีฟ้า skip ไป อ่า มันตะ โอเคใส่สุ่มการ์ดไปก่อน เอาโย มาสุดท้าย ยังยังเกลืออยู่ดี โอเค หมดแล้วจ้ะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วใจเย็นใจเย็น มาสุดหายใจเข้าลึกๆ power up ด้วยนะ rank up มาจะดุเหมือน อา โอ ป่ะ อา โอ ก็สีทอง อา โอ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะกว่าจะออก เกือบถอดใจอ่ะ สามคนอีกแล้วมาเฮ้ย โอ้สีทองสีรุ้ง มาหนึ่งเอามาหนึ่งแล้วเฮ้ยเอามาหนึ่งแล้วเอา อ่า อ่าฮะ มาลินเมื่อกี้เต่าจุน อ่าฮะ เฝ้ามาซ้ำ ยังไง เป็นกราฟเป็นตัว สีฟ้าอยู่เร็วๆสีทอง เป็นการ์ดอยู่ สองดาวเอ้ยเอาตัวไหมเฮ้ย เอาเฮ้ย นี่ใครเสียงไม่คุ้นเลย อ๋อแอนนาแอนนาร่างตบ อ่ะ รุนเลด เอารุนเลด เออนะโอ้สีสีน้ำเงินก็อยากได้อยู่ แอนนาหลุดเลด <laughs> อยากได้ อยากได้โยมาได้แอนนา แม่เจ้าสมอีกไป ดวงนี้แต่ว่าวันเอาสีทองอีกแล้ว ยังไง มากี่คนเอาคนเดียวไม่ชวนเพื่อนมาด้วยเหรอ เอาเฮ้ยปากกายทอง อืมสคริปต์ดีกว่าไม่มีรุ้งมาเลย เออ โอ้ย แปดพันแล้ว สีทองเว้ยสีทอง มีรุ้งป่ะ มีรุ้งป่ะ มาคนเดียว แตกไหม โอ้ สคริปต์เลยเสียเวลา เอาได้เต่าเลนแรงอัพมา อืม ห้าพันแล้วเหนื่อยใจจัง น่าจะไม่ได้เอ้ยเฮ้ยน่าจะบอกน่าจะไม่ได้อ่ะคราวนี้เป็นการ์ดเป็นตัว ของตัวละครนะการ์ดไม่จำเป็นเฮ้ยสี่คน เพื่อนเยอะจัด มาเป็นแก๊งครับโอ้ยลุงถือฉาย มามาหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัว หนึ่งดวงไฟ เออกับชาติมาเกิด แม่น้องหัวส้ม โยยิ้มมาจ้ะ เตาจุน อืมเอาเฮ้ยตัว การ์ด เอาเฮ้ยได้การ์ดใหม่มา โยชาทะเล <laughs> อือหือ อ่า โอ้ย เนาะอย่างดีก็ได้การ์ด มาเหลืออีกครั้งสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้ยเหนื่อยใจเอออือไม่เลยนี่ไม่เลย มาสองคนมันตะ เอาสีทอง อือหือ skip ไปดีกว่า โอ้ย rank up อย่างเดียว โอ้โห เอามาเดี๋ยวเก้าร้อยก็สูงออกไม่พอ โอ้ย โอเคครับไม่ได้เขานะเหลือเก็บอีกพันหนึ่งเดี๋ยวเราก็แจกเราก็แจกแต่แจกไม่อีกไม่รู้ เสียดายได้แก่การ์ดอ่ะเออไม่ได้ตัวละครมาด้วย อืม เซ็งจัด เออ โอเคไม่มีอะไรแล้ว ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะครับ ส่วนนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย